คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้แนะนำให้ทำตาม ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม
มาทุกคนวันนี้เรามีอยู่หกร้อย point นะครับผมกับเกมตีตุ่นนะก็เดี๋ยวนี้เป็นไงนะครับทุกคนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าเนาะ โอเคขอเริ่มที่ห้าแล้วกันนะครับคลิปนี้ อืม โอเคมาสองตัวติดสวย มีราชินีมาไหม ไม่เข้าวะ เดี๋ยวอุ้ยโอเคตรงนี้มาครับ เฮ้ยงั้นถือว่าได้อยู่ โอ้โหอัศวินตายแล้ว ไม่เข้าเรานะเมื่อกี้ อืม โอเคมาผมสองห้าสิบ ไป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  เออมาครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ อืมถึงตัวซ้ายไม่เข้าเว้ย อู้เจ็ดสิบห้า ดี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  ตอนนี้เหลือเท่าไหร่เหลืออยู่สี่ร้อยนะครับ เสี่ยงไหวไหมเนี่ยกู ทางไหนอะ โอ้โหแม่งนาทีโดนแย่งอีก โอ้ยเชี่ยวันนี้ผมโดนแย่งรัวๆเลยว่ะ ผมว่าแปลกๆแล้วนะอย่างเงี้ย อืม โอ้โหตีติดระเบิดด้วยเว้ย โอ้โหเฮียตีไม่ทันนะครับอัศวิน เชี่ยวันนี้ผมเล่นไม่ได้แน่เลยว่ะเพราะว่าคือ จากที่ดูทุกคนผมโดนแย่งบ่อยมากเลยนะคือตีพยายามตีคือแบบเหมือนรู้สึกเหมือนมันจะติดแล้วสุดท้ายก็มีคนโฉบตัดหน้าไปนะครับผมทำให้ผมเล่นไม่ได้นะ ถึงวันนี้น่าจะเป็นอย่างนั้นวะดูทรงละ อ๋อตายกูเอ้ยโอเคขึ้นมาแกมือได้ผม โอเคงั้นเอา point คืนก่อนได้ไหมห้าร้อยอ่ะ อย่างน้อยได้ point คืนนี่ก็โอเคแล้วนะครับ นี่ไงโอเค point คืนกลับมาแล้วครับผมมากดกำไรมาอีกร้อยหนึ่งนะครับผมมาลองดูเผื่อตีบวกขึ้นได้นะครับอ่าถ้าได้หนึ่งถ้าได้ประมาณหกประมาณแปดเก้าร้อยเนี่ยผมพอเลยแล้วกัน โอเคเจ็ดร้อยเกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว โอเคแปดร้อยแล้วครับผมโอเคผมว่าผมพอเท่านี้ก่อนดีกว่าว่ะทุกคนวันนี้ก็บวกมาแล้วนะผมที่แปดร้อย point นะถ้าเกิดผมไปต่อเนี่ยผมว่า น่าจะไม่รอดว่ะวันนี้โดนแย่งรัวๆเลยนะครับก็ยังดีนะที่สามารถพลิกกลับมาได้นะก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะทุกคนในคลิปนี้งั้นวันนี้ผมขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าแล้วกันนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะทุกคนในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบาย